หากเราสังเกตการต่อวงจรไฟฟ้าจะพบว่าบางครั้งมีการต่อหลอดไฟฟ้ามากกว่าหนึ่งดวงเช่นไฟประดับต้นไม้ ไฟประดับอาคารซึ่งการต่อวงจรไฟฟ้าที่มีหลอดไฟฟ้ามากกว่าหนึ่งดวงมีสองแบบคือการต่อหลอดไฟฟ้าแบบอนุกรม และการต่อหลอดไฟฟ้าแบบขนาน การต่อหลอดไฟฟ้าแบบอนุกรมคือการต่อหลอดไฟฟ้าแบบเรียงต่อกัน โดยกระแสไฟฟ้าที่ผ่านหลอดไฟฟ้าแต่ละดวงจะมีปริมาณเดียวกัน เมื่อถอดหลอดไฟฟ้าดวงใดดวงหนึ่งออกจะทำให้หลอดไฟฟ้าที่เหลือดับทั้งหมด เพราะทำให้วงจรไฟฟ้าไม่ครบวงจรและไม่มีกระแสไฟฟ้าไหลผ่าน วิธีการต่อโดยนำสายไฟฟ้าต่อกับขั้วบวกของถ่านไฟฉายและหลอดไฟฟ้าดวงที่หนึ่งแล้วต่อไปยังหลอดไฟฟ้าดวงที่สอง แล้วต่อกลับมายังขั้วลบของถ่านไฟฉาย หลอดไฟฟ้าทั้งสองดวงจะสว่างแต่หากปลดสายไฟฟ้าเส้นใดเส้นหนึ่งออก จะทำให้หลอดไฟฟ้าดับทั้งหมด ซึ่งการต่อหลอดไฟฟ้าเช่นนี้เราเรียกว่าการต่อหลอดไฟฟ้าแบบอนุกรม ประโยชน์ การต่อวงจรไม่ยุ่งยากซับซ้อน สามารถเปิดหลอดไฟฟ้าทุกๆดวงในวงจรได้พร้อมกัน ข้อจำกัดหากหลอดไฟฟ้าดวงหนึ่งชำรุดหรือถูกถอดออกหลอดไฟฟ้าดวงที่เหลือจะดับทั้งหมด วงจรไฟฟ้าเปิด การประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน ใช้กับการต่อหลอดไฟฟ้าที่ต้องการให้สว่างพร้อมกัน เช่นโคมไฟหรือไฟประดับตามสถานที่ต่างๆ ไฟกระพริบตามงานรื่นเริง การต่อฟิวส์ภายในบ้านหรือในอาคารสถานที่ต่างๆ การต่อหลอดไฟฟ้าแบบขนานคือ การต่อหลอดไฟฟ้าแต่ละดวงคร่อมกัน ทำให้มีปริมาณกระแสไฟฟ้าแยกผ่านแต่ละเส้นทางตามสายไฟฟ้าที่ผ่านหลอดไฟฟ้าแต่ละดวง เมื่อถอดหลอดไฟฟ้าดวงใดดวงหนึ่งออกจะไม่มีกระแสไฟฟ้าไหลผ่านเส้นทางนั้น แต่เส้นทางอื่นยังมีกระแสไฟฟ้าไหลผ่านอยู่ ทำให้หลอดไฟฟ้าที่เหลือยังคงสว่างอยู่ วิธีการต่อโดยนำสายไฟฟ้ามาต่อคร่อมขั้วของหลอดไฟฟ้าดวงที่หนึ่งและดวงที่สอง หลอดไฟฟ้าทั้งสองดวงจะสว่างหากปลดสายไฟฟ้าเส้นใดเส้นหนึ่งออกจะทำให้หลอดไฟฟ้าดวงใดดวงหนึ่งดับ ส่วนหลอดไฟฟ้าอีกหนึ่งดวงยังคงสว่างอยู่ ซึ่งการต่อหลอดไฟฟ้าเช่นนี้เราเรียกว่าการต่อหลอดไฟฟ้าแบบขนาน ประโยชน์ หลอดไฟฟ้าทุกดวงสว่างเท่ากัน หลอดไฟฟ้าดวงหนึ่งเสียหลอดไฟฟ้าดวงอื่นยังคงทำงานได้ตามปกติ สามารถเปิดหรือปิดหลอดไฟฟ้าเฉพาะดวงที่ต้องการใช้งานได้ ข้อจำกัด ต้องใช้อุปกรณ์ต่อหลอดไฟฟ้ามากกว่าแบบอนุกรม วิธีการต่อหลอดไฟฟ้าซับซ้อนมากกว่าการต่อแบบอนุกรม การประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน การต่อหลอดไฟฟ้าแบบขนานถูกนำมาประยุกต์ใช้กับเครื่องใช้ไฟฟ้าอื่นๆภายในบ้าน โดยมีวิธีการต่อที่ซับซ้อนกว่าการต่อแบบอนุกรม แต่มีประสิทธิภาพในการใช้งานดีกว่า เพราะหากเครื่องใช้ไฟฟ้าชนิดหนึ่งมีปัญหา เครื่องใช้ไฟฟ้าชนิดอื่นจะไม่เกิดความเสียหาย และยังคงใช้งานได้ตามปกติ การต่อวงจรไฟฟ้าแบบอนุกรมและแบบขนานสามารถนำไปประยุกต์ใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันได้แตกต่างกันดังนี้ การต่อวงจรไฟฟ้าแบบขนานมักนิยมใช้ต่อวงจรไฟฟ้าภายในบ้าน เพื่อให้สามารถเลือกใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าเครื่องใดเครื่องหนึ่งได้ตามต้องการ เพราะเมื่อส่วนใดส่วนหนึ่งของวงจรไฟฟ้าขาดไป อุปกรณ์ไฟฟ้าหรือเครื่องใช้ไฟฟ้าอื่นๆยังคงสามารถทำงานได้ตามปกติ การต่อวงจรไฟฟ้าแบบอนุกรมจะใช้ต่อกับอุปกรณ์ไฟฟ้าหรือเครื่องใช้ไฟฟ้าบางชนิดเช่น การต่อหลอดไฟฟ้าประดับตามสถานที่ต่างๆหรือการต่อฟิวส์ในวงจรไฟฟ้าในบ้าน เมื่อฟิวส์ขาดไฟฟ้าทั้งหมดภายในบ้านจะดับและทำงานไม่ได้ ทำให้เกิดความปลอดภัยหากมีการใช้ไฟฟ้าเกินขนาด เราจะไปดูการเปรียบเทียบความสว่างของวงจรอนุกรมกับวงจรขนานกัน จะเห็นว่าวงจรขนานสว่างมากกว่า ส่วนข้อเสียของวงจรอนุกรมคือถ้าถูกถอดหลอดออกหนึ่งหลอดหลอดที่เหลือจะดับทั้งหมด แต่วงจรขนานเมื่อถูกถอดหลอดออกหนึ่งหลอด หลอดที่เหลือยังทำงานได้อยู่ เราจะเห็นถึงความแตกต่างของสองวงจรนี้ว่าวงจรขนานเขาดีกว่าทั้งสว่างและยังสามารถทำงานได้เหมือนปกติ